ไม่มีใครในวงการวอลเลย์บอลไม่รู้จักชื่อของควีนบีมอีกต่อไปเสียงเชียร์จากทั่วทุกมุมโลกเริ่มกระหึ่มขึ้นทุกครั้งที่เธอปรากฏตัวในสนามแข่งขันของลีกฝรั่งเศส ชื่อของเธอกำลังถูกพูดถึงในฐานะนักกีฬาที่ไร้เทียมทาน ไม่เพียงเพราะเธอมีฝีมือที่โดดเด่นเหนือชั้น แต่เพราะหัวใจแห่งการต่อสู้ของเธอไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา จากวันแรกที่เธอก้าวเท้าเข้ามาในลีกยุโรป จนถึงวันนี้ ควีนบีม กลายเป็นตำนานบทใหม่ของวงการลูกยางโลกไปแล้ว เสียงกลองของแฟนบอลฝรั่งเศสดังสะท้อนในยามที่ทีมของเธอลงสนาม ทุกคนต่างยืนปรบมือให้กับฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงและมั่นคง เธอไม่ใช่แค่ผู้เล่นธรรมดาแต่เป็นผู้นำในสนามเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนร่วมทีม และยังเป็นตัวแทนของประเทศไทยที่ยืนอยู่บนเวทีระดับโลกด้วยความภาคภูมิใจ ชัยชนะต่อเนื่อง 4 นัดรวดโดยไม่เสียแม้แต่เซตเดียว ไม่ได้เป็นเพียงสถิติแต่เป็นการประกาศศักดาของฝีมือ ความมุ่งมั่นและความเป็นมืออาชีพที่แท้จริง ในทุกแมตช์ควีนบีม เล่นด้วยพลังที่สะกดทุกสายตาการกระโดดเสิร์ฟของเธอเหมือนสายฟ้าฟาดที่แหวกอากาศกลางสนาม เสียงลูกบอลกระทบพื้นดังก้องในห้องกีฬา พร้อมกับเสียงร้องเฮของแฟนบอลทั้งไทยและต่างชาติที่ส่งแรงใจให้เธออยู่เสมอ เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความพยายาม ความอดทนและความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเบื้องหลังความสำเร็จของเธอไม่ได้มาง่ายๆเส้นทางของควีนบีมเต็มไปด้วยอุปสรรคทั้งความคิดถึงบ้านความแตกต่างของภาษาวัฒนธรรมและระบบการฝึกซ้อมที่เข้มงวดก็ว่าที่เคย แต่เธอกลับไม่ถอยไม่ย่อท้อเธอเรียนรู้ที่จะสื่อสารด้วยหัวใจ ใช้ฝีมือในสนามเป็นภาษาสากลที่ทุกคนเข้าใจ เมื่อบอลลอยขึ้นเหนือหัวเธอไม่ลังเลที่จะพุ่งเข้าหาเป้าหมายเหมือนราชินีที่ไม่ยอมให้บัลลังก์ของตนถูกสั่นคลอน หลังจากคว้าชัยชนะติดต่อกันใน 4 เกมแรกแบบไม่เสียเซตเสียงสื่อในฝรั่งเศสเริ่มกล่าวถึงชื่อของเธออย่างกว้างขวาง บทความหลายสำนักใช้คำว่า The Unbreakable Queen หรือ ราชินีผู้ไม่แตกหัก เพื่อบรรยายถึงจิตใจที่แข็งแกร่งของเธอ ขณะที่แฟนคลับต่างชาติเริ่มโพสต์คลิปการเล่นของเธอในโซเชียลมีเดียจนกลายเป็นไวรัลทั่วโลก การที่นักกีฬาหญิงจากประเทศไทยสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนในลีกยุโรปได้นั้น เป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดาและเธอก็ทำให้เห็นว่าความฝันไม่มีขอบเขต ทุกการสัมภาษณ์ของเธอเต็มไปด้วยความถ่อมตัว ฉันไม่ใช่คนที่ดีที่สุดในโลกแต่ฉันอยากจะพยายามทุกวันให้ดีขึ้นกว่าเดิม คือคำพูดที่สะท้อนถึงจิตใจของนักสู้ที่แท้จริง เธอไม่ได้เพียงเล่นเพื่อชัยชนะส่วนตัว แต่เพื่อยกระดับภาพลักษณ์ของวงการวอลเลย์บอลไทยให้ก้าวไกลในสายตาชาวโลก ในเกมล่าสุดกับทีมอันดับ 2 ของลีก ควีนบีม แสดงให้เห็นถึงความนิ่งความแม่นยำและการควบคุมอารมณ์ในสถานการณ์กดดัน เธอกระโดดขึ้นตบลูกสุดท้ายที่ปิดแมตช์ไปอย่างงดงาม เสียงผู้บรรยายฝรั่งเศสพูดออกมาด้วยความทึ่ง นี่คือสุดยอดฟอร์มของผู้เล่นจากเอเชียที่โลกต้องจดจำ จากนั้นเสียงปรบมือยาวนานจากแฟนบอลทั้งสนามก็ดังขึ้นราวกับเป็นการถวายความเคารพต่อราชินีแห่งลูกยางที่แท้จริง ชัยชนะของควีนบีมไม่ได้สะท้อนเพียงความสำเร็จของคนคนหนึ่ง แต่เป็นพลังของคนไทยทั้งประเทศที่ร่วมส่งแรงใจ ความภาคภูมิใจของชาติถูกส่งต่อผ่านทุกลูกบอลที่เธอตี ทุกเหงื่อที่หยดลงพื้นสนามและทุกคำว่า สู้ ที่เธอกล่าวในใจทุกครั้งก่อนลงแข่งขัน ลีกฝรั่งเศสปีนี้กลายเป็นเวทีที่ชื่อของควีนบีมถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ความมุ่งมั่นและการเป็นแบบอย่างที่แท้จริงของนักกีฬายุคใหม่ เส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล แต่ไม่มีใครสงสัยอีกต่อไปว่าเธอจะสามารถนำพาทีมของเธอไปสู่ตำแหน่งแชมป์ลีกได้อย่างสง่างาม ในขณะที่เสียงแฟนบอลไทยก้องไปทั่วโซเชียล #เครื่องหมายสี่เหลี่ยมควีนบีมครองลีกและเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบีมทีควีนถูกแชร์มากมายทั่วโลกออนไลน์ เธอไม่เพียงเป็นตัวแทนของทีมแต่เป็นตัวแทนของความฝันที่เป็นจริงของนักกีฬาหญิงทั่วโลกที่เชื่อว่าความพยายามสามารถพาเราไปได้ทุกที่ เมื่อเกมจบลงและเธอเดินออกจากสนามพร้อมรอยยิ้ม ความเหนื่อยล้าในดวงตาแปรเปลี่ยนเป็นประกายแห่งชัยชนะ แฟนๆที่มารอรับเธอด้านนอกส่งเสียงเรียกชื่อ บีม บีม อย่างไม่หยุดหย่อนเด็กเล็กๆชาวฝรั่งเศสบางคนถือธงชาติไทยพร้อมป้ายเขียนว่า Queen of Volleyball นั่นคือภาพที่ทำให้หัวใจของเธอพองโตอย่างภาคภูมิใจ และนี่คือเรื่องราวของนักกีฬาหญิงไทยคนหนึ่ง ที่จากจุดเล็กๆของประเทศหนึ่งในเอเชียสามารถก้าวขึ้นมาเป็นไอดอลระดับโลกได้ด้วยแรงศรัทธา ความพยายามและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ควีนบีม ไม่ใช่เพียงชื่อแต่คือปรากฏการณ์แห่งวงการวอลเลย์บอล ที่จะถูกพูดถึงไปอีกนานแสนนานเธอพิสูจน์แล้วว่า ถ้ามีใจสู้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ และเส้นทางแห่งเกียรติยศของเธอ เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น